ขั้นตอนการปฏิบัติมือลงครับ ขั้นตอนการปฏิบัติของปืนเล็กมันจะมีทั้งหมด41ขั้นตอนนะครับ41ขั้นตอนไม่ทราบว่าของปอนี่ฝึกกี่ขั้นตอนครับ
36ครับ36ขั้นตอนปรับใหม่ได้เลยครับ
36ผมว่าต้องปรับตามนี้เพราะว่างั้นเนี่ยมันจะไม่สอดคล้องกับมือจำหน่วยครับ
มันจะไม่ตรงใช่ครับ ใช่ครับเอาเลยครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะปรับใหม่นะครับเป็น41ขั้นตอน41ขั้นตอนขั้นแรกผมจะให้ปฏิบัติปิดขั้นตอนนะครับปิดขั้นตอน ขอยืมปืนก็บอกนะข้างหลัง เพราะผมก็ได้รับคำสั่งมาเร่งด่วนแล้วก็กำลังฝึกอยู่จะไปม่วงคอเหมือนกัน เดี๋ยวให้ปฏิบัติปิดขั้นตอนนะครับปิดขั้นตอนขั้นตอนที่หนึ่งขั้นตอนที่หนึ่งให้ใช้มือขวานะครับที่ถือปืนอยู่เนี่ยอยู่ท่าเรียวุธยกปืนขึ้นมาเฉียงผ่านมาด้านหน้าเฉียงลำตัวมา45องศาแล้วมือซ้ายตบจับใต้มือขวาพร้อมกับนับหนึ่งเดี๋ยวปฏิบัติเลยนะครับ ผมจะสั่งว่าตรวจอาวุธก็ทวนคำสั่งว่าตรวจอาวุธเสร็จแล้วก็ยกปืนขึ้นมาเลยตรวจอาวุธ
ตรวจอาวุธ
นับหนึ่งครับหนึ่ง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 นี่คือขั้นตอนที่หนึ่งครับต่อไปเมื่อผมสั่งว่าต่อไปละมือขวามาตบจับคอปืนแล้วนับสองนะครับต่อไป สอง
สอง
ต่อไปขั้นตอนที่สามใช้มือซ้ายผลักปืนไปด้านหน้า เอาพันท้ายปืนวางที่หน้าขาขวาพร้อมกับยกส้นเท้าขวา มาวาง